ไม่ได้ไอ้อยู่เนี้ยแหละ จะไปไหนอะเดินไปเดินมา
จริงมันต้องมีคนมาวงสวยๆอย่างเงี้ยบ้านนี้มันต้องมีคนมา
เออมึงมาอยู่ระเบียงกับกูสองคนดิเชี่ย
พี่เอ๋อหรือเปล่าไปอยู่ระเบียงสองไปมาแล้วมาแล้ว
ไปมีมามาแล้วมาแล้ว
หมกแน่หมกแน่ปักนี่หมกแน่อ้าว
โอ้โห
อ้าว
ฮัลโหลเลี้ยวก่อนพี่ชาย
เฮ้ยจอดก่อนพี่ชาย
พี่ชายเลี้ยวมาทางนี้หน่อยครับสุดหล่อ
พวกมึงไม่เล่นข้ามสเต็ปกันไงไอสัตว์
เอา ไอ้เฮียน่าจะเอาคันหลังไอ้เออมึงกูบอกให้มึงมาอยู่ระเบียงกับกู
ไอ้ถ้าดักตรงนี้มันคอร์สไฟล์เลยนะแบบยิงกันเป็นตัว
แม่งไปหมดเลย
ไอ้เฮียถ้ามันขับมา
เอ็กซ์ อ่ะเคยดู
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงยิง
หนังหรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่ได้เว้ย
ใจเย็นใจเย็นนี่ตีแรกตีสองเดี๋ยวก็มา
เอาพี่สรุปพี่จะเล่นเนียนหรือพี่จะเล่นอะไรพี่จะเล่นตยิงตกรถใช่ไหม
ไม่ถ้ามัน เออยิงตกรถเลย
เดี๋ยว
โอ้ไอสัตว์
ไม่เห็นอยู่บ้านหลังนี้กันนานแล้วเนี่ย
ฮะ ใช่เหรอพี่จะไม่พี่จะไม่รอมันชนเหรอ
ไอเฮียเพื่อนคุยกันเล่นเนียนสรุปพี่จะเล่นยิงตกรถ
อ่ะจะเนียนก็เนียน
ไม่พี่คมขนาดเลยเหรอ
ตกลงคือ อยู่บ้านหลังนี้กันนานแล้วเนี่ย
ถ้าพี่คมขนาดนั้นเมื่อกี้พี่ไม่สอยไอดาเซียมา
ยังไม่รู้เลยจะเล่นกันยังไง
พี่สวย
เอาก็ตะเกียลุกถอยแล้ว ลุกอยู่คนเดียวเพื่อนไม่ลุก
ไม่ ไม่แผนที่เราคุยกันไว้คือให้เขามาชนเลยให้มันแบบเดินแบบเป็นแบบฟรีในบ้านเราเลยแบบเผลอๆแบบเดินเข้ามาเก็บยาใหญ่ปุ๊บโดนกูซัดเลยอะ
โอ้ยไม่ต้องฟรีหรอกไอ้เหี้ยกูรู้แล้วทำไมพวกมึงถึงตายกันเนี่ยสัตว์ไปวัดห้า
โอ้
อะ
สิบห้าสิบกัน
ไอ้เฮีย
นี่ นี่ขนาดเล่นบ้าน
มันบอกว่าวัดห้าสิบห้าสิบเฟียส
เล่นติ่มนะเนี่ย
มีประมาณในหัวกูมีร้อยแผลแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยกูสับสนแล้ว
ไม่อะเราคุยกันตรงนี้มึงจะเล่นเนียนหรือเล่นยิงตกรถมึงเลือกมาเลยอันหนึ่งกูจะได้รู้กูต้องเล่นอะไร
มึงมาอยู่กับกู
โอเคโอเคไอ้เฮียถ้ากูตายคาระเบียงกูโทษมึงแน่กูบอกแค่นั้นแหละ
มึงอยู่ระเบียงกับกู
วุ่นวายจัด
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เรากินไก่มาได้ไงวะตาที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นคอท้ายเกมอะรู้เรื่องกันที่ไหน
ฟังกูฟังกู ไอ้เกี้ยถ้ามึงอยู่กับกูนะเนี่ยลุกขึ้นยิงได้ละไอ้สัตว์คันสุดท้ายอ่ะมันเนี่ยไม่มีมาไอ้ตีละ
เมื่อกี้ถ้าเป็นเรื่องจริงคือ เมื่อกี้เป็นเรื่องจริงคือออนไลน์เสื้อขาดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ตีละ
มาแน่ชนแน่ชนร้อยเปอร์เซ็นต์
คนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาจีนไฮลุกทำเฮียอะไรอ่ะ แม่งยิงแล้วเฮียมันยิงแล้วแม่งคลั่งไอ้ตัด
น็อกสองน็อกสอง
พี่โก้มากระโดดข้างหน้าพี่โก้กระโดดข้างหน้า
โดดโดดออกโดดออก
ชั้นหนึ่ง
โดดออกไอเอิร์นโดดออก
เอ้าไอ้เฮียกูบอกโดดข้างหน้าไม่ไปโดดข้างหลัง
เหลือชั้นสองตัวเดียวตามตามหน่อย เจ็บมากเจ็บมากหมด
หมดหมด
อ่ารถพวกมึง
โอ้โห
โอ้
เสร็จกูแค่นั้นแหละ
ย
แล้วก็ขับรถมายังเถียงกันไม่จบเลย
ขอบคุณอาริกาโตสำหรับรถฟรีนะครับไอ้เฮียเล่นดีกว่าไอ้เฮียนี่เยอะเลย
บอกแล้วว่าดักกูบอกแล้วว่าดักบ้านนี้เป็นไงอ่ะบ้านนี้แหละคือทีเด็ด
อาริกาโต
ไม่เราแตกก็มันแตกแค่นั้นนะบ้านเนี้ย
แล้วมึงโดนแผนบ้านกินคนไงสัส
มันมายังเถียงกันไม่จบเลยจะเอาไง
ขออนุญาตเก็บเลย
แล้วคือเชื่อไหมแม่กูโคตรเสียว
เฮ้ยมีรถมาไอ้เหี้ยไม่ใช่
มีบักกี้คันหนึ่งอะขับชนแขนผมแต่กูไม่ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเปิดให้ก่อนหนึ่งเลยไอ้เหี้ยเอิญทำไอ้เหี้ย
เออมึงเจอบ้านกินคน
ไม่รู้
ไอ้เอาเอา ก็ยิงหนึ่งตัวนี่ไงกระโดดยิงอีกตัวนี้บอกโดดหน้าบ้านแม่งไปโดดหลังบ้านเลยสัตว์สื่อสารทีมกูก็วิกฤตแล้ว
เอากูบอกกูบอกให้โดดหลังบ้านเอ้ยโดดออกโดดออก
อ่าคำสั่งแรกคืออะไรคำสั่งแรกผมบอกพี่โก้โดดพร้อมกันหน้าบ้านมาตรงนี้
เฮ้ยคันนี้ของกูคันนี้ของกูอะไรคันนี้ของกู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้จะแย่งกันทำไมรถเยอะแยะ
คันนู้นคันนู้นของคุณ
เปลี่ยน skin ก่อน skin นี้ไม่สวย
นั่น
รวยเลย
มันเอามากี่คันสามอ่ะ
อือฟูฟู ฟู
โอ้ยอิ่ม
ฟู
อิ่ม
เฮ้ยวงสวยจัดวงสวยจัด
ไปวงเราวงเรา
แล้ววงก็เสือกอยู่กับเพื่อนนะกูจะอ้วก
เอ้ยเล่นโบสเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปคุมโบสให้เดี๋ยวพี่ไปคุมโบสให้
เราเล่นช้าเคลียร์ขอบได้นะ
มันนอกวงนะพี่โก้
อ้าว
เออเออเออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกูคุมแล้วจะได้คุมขวาต่อไงมันต้องคุมขวาด้วย
อ๋อได้ได้ได้
เฮ้ยมีคนวนมาใต้ตีน
ไม่ผมผมเพิ่งมา อันนั้นออนไลน์
ฟังผมนะตอนเนี้ยเราต้องอย่าลังเลแล้วเราต้องคิดว่าจะตีที่ไหนจะได้เซตตีได้พี่มันต้องตีแล้วไม่มี
ผมว่าถ้าจะเอา mark ส้มสวยสุดตอนเนี้ยอะ พี่โก้มีรถวนหลังพี่
อ่าต้องเซตตีแล้วถ้างั้นน่ะ
เจ็บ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 
หลังน็อก
น็อกน็อกน็อก
ความ
เดี๋ยวด้านล่างไอ้ตรงนี้น็อกแล้วนะ
บาสกลับขึ้นมาบาสบาสกลับขึ้นมา timing จะเสียบาสกลับขึ้นมาอย่าอย่าเอาอย่าเล่นเราอะ
โอเค ไอ้รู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 ้
อุ้ยเหี้ยน็อกว่ะ
ตรงโดนตรงไหนพี่โก้
โดนตรงรถเหลืองไงเห็นเปล่า เฮ้ยซ้ายมือไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยต้องรีบชุบว่ะ เดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไป
ตัวล่างจะน็อก
ออนไลน์ผมสมก
ล่างบ้านผม
แต่ก่อนแต่ก่อนวงมันไม่มีเวลาแล้ว
ต้องรีบแตะ
อืมเดี๋ยวเข้าไปแตะให้มาคานมา
ไปไปชาร์จ mark ส้มมาดีที่สุด
ไม่ไม่ออนไลน์ชุบออนไลน์ชุบแล้วเฟียสครับมาก่อน
เชื่อพี่ชาร์จ mark ส้ม
ผมไม่ได้ชุบผมไม่ได้ชุบ
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
มันต้องออกเหมือนกัน
ปั๊มยาทันอยู่เอ้ยไปชาร์จ mark ส้มเลยเชื่อพี่ดิ
รอพี่ลุกขึ้นมาก่อนไหม
มาเดี๋ยวมามา
อ่า
ชนข้างบนไหมชนตรงนี้เล่นไหมชนมักเหลืองเล่นไหมหรือว่าไง
ปั๊มยาอะไรให้ผมก่อนนะไอ้เหี้ย
เออเออชนตรงนั้นก็ได้นะแต่ระวังโดนหลังไป
เอาไงจะชนตรงไหนเลือกมาหรือจะชนมักส้มเลย
ปั๊มยา
ก็ mark เหลืองมึงไง
อันนี้แล้วแต่เลยได้หมด
mark เอ้ยเอ้ยไปด้วยไปด้วย
อ่ะอ่ะ พี่โก้ขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วย
ไปขึ้นรถไปขึ้นมาขึ้นมา
ออนไลน์รอเพื่อนด้วยออนไลน์เพื่อนไม่ทัน
เออรอรออยู่ไม่บูท
มามาออกเลยออกเลยชนชนด้านบนเนินนะ แล้วแล้วดันลงไปเอา
เฮ้ย อ่าเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีนะไม่เห็นรถเลย
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มีรถจอดข้างหลังผมมาฟ้ามาฟ้าตรงเนินเลย
ไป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 
มีรถมีรถออนไลน์มีรถ
รถจอดมาฟ้าสองตัว
อันนี้หลายตายนะ
มันมีรถอยู่ออนไลน์มันมีรถสีส้มมันมีรถสีส้มอยู่
ไม่ถ้ามันไม่มีเข้าเลย
แต่มันเงียบนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วช่างมัน ไปคุมด้านล่างไปคุมด้านล่างไปคุมด้านหลังก่อน
เคลียร์เคลียร์บ้านก่อนนะเพราะว่า
เคลียร์บ้านก่อนพี่โก้เข้ามาดิ
Earnny บอกมีมีรถอะเคลียร์บ้านก่อน
อ่ะเคลียร์ด้านบนไปเดี๋ยวพี่ดูหลังให้
ผมปล่อยรถโดนจ่อเลยนะ
ผมตามอยู่ผมตาม
เอ้ยไม่เอาดีกว่า
เออ
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยกูสะบกรถนะ มันต้องใช้เข้าวงไปทำบังเกอร์ต่อ
รถผมเสียแล้ว
ต้องกันหลังก่อนพี่โก้หลังเรามาแน่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทางเรามาทางเรามา อยู่นี่อยู่นี่ ยิงรถให้ระเบิดดิมันจะได้ไม่มีรถใช้ เห็นเปล่าที่มันยิงอยู่อ่ะคนเดียวเลย
อ่าเห็นแล้ว มันมีอีกตัวหนึ่งนะมันมีสอง
มันมีเยอะมันมีเยอะมากกว่านั้นอีกมันยิงโคลสผมเกือบระเบิดเลยเนี่ย
ไป buggy ใครอ่ะ
ไม่สองสองมันมีสอง
buggy ใครเอ่ย
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมข้างบ้านเนี่ยเมื่อกี้ผม
โอเค บ้านนี้ มี
ตรงฟางนี้เห็นไหมมี buggy จอดคันหนึ่งนะเผื่อวงตกไป
เห็นเห็นเห็นผมผมพยายามจอดอยู่ มี buggy จอดคันเดียวถ้าวงไปชนสี่ได้นะตรงฟางนั้นอะ
วงประกบ อืม
ฟังไหนมาแค่หน่อย
นี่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 ตีกันละตีกันละ
เอาตัวหลังก่อนเบ้าเอาหลังให้เคลียร์
เนี่ยเนี่ย mark เหลือง mark เหลือง
ไม่
ก่อนดิ
ได้ได้หมายถึงว่ากรณีวงไป
ไอตัว ตัวคูเป้อะเราขึ้นไปกดหัวไม่ได้เหรอเนี่ยจอดตรงมาร์คฟ้า
อ๋อโอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัว
โอเคโอเค
ขวามีนะ
มันหลบด้วยแต่บาส
ไอ้บ้านไอ้มันเขาเรียกว่าบ้านที่อะไรวะ
ตรงนี้ก็มีเห็นเปล่า ยิง buggy หน่อย
วงเราวงเรา
วงเรา
buggy ที่พี่ mark
เฮ้ยมึงต้องรับฝั่งนั้นก่อน
ยางแตกแล้วยางแตกแล้ว
ไอ้บ้านเนี่ยไอ้บ้านลิควิดอ่ะเออเนี่ยไอ้บ้านลิควิดอ่ะมีนะ
มันถ่ายมันลงรถแล้ว
ทางนี้ อ่ากราฟ กราฟกราฟผมต้องชนนะเห็นไหม
เฟียสตรงไหน
ผมโดนไกลๆยิงมาบ้านลิควิด
ไม่เอาการที่ต้องชนก่อนมาฟ้าก่อนไหม
กราฟฟ้ากราฟฟ้าต้องชน
โหล
เออ
เออ มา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 เล่นกาฟ้าก่อน
เฟียสเล่นนอกวงนะระวังนะถ้าน็อกอะ
ผมกำลังกลับผมกำลังกลับพยายามอยู่
บอกก่อน
อยากขึ้นหลังคาพี่โก้ขึ้นไหม
เออเอา buggy มารับผมได้ป่ะ
พี่ขึ้นมาเดี๋ยว
มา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 
กู smoke รอ
ชนให้
อ่ะ smoke รอเดี๋ยว buggy ไปรับ
เดี๋ยวพี่ไปรับเอ้ย อ่าไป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  ไอ้นั่นจะออก
ผมขึ้นหลังคามาละ
กระสุนก็จะหมดไม่ใช่
เข้ามาอีก smoke หนึ่งเอิญ
มีคนปาสโมองมาใครปา
ไปไปไป
ตรงนี้ตรงนี้พวกมันพวกมัน
เฮ้ยปาถึงนี่เลยเหรอ อ๋อเออนี่ปา ก็
ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะสโมกไว้อยู่
เราปิดไก่ได้นะเว้ยเกมเนี้ย
เฟียสต้องช่วยเพื่อนรับอ่ะเดี๋ยวเฟียสเล่นกันบ้าน
อืม
ข้อดีของเราฟังผมนะผมจะประเมินให้ข้อดีของเราคือขาบนเนี่ยไม่มีคนเลยแล้วคนน่ะมาพิงชนเนินหน้าบ้าน
ลิควิดไหม มันอยู่ลิควิดมันอยู่ลิควิดเฟียส
คือฟัง การ์ดบนเนี้ยไม่มีคนบวกเนินเนี้ยมันมีคนพิงเราไม่ได้เลยเพราะลิควิดมันอยู่ในวงลิควิดมันจะเล่นบ้านมัน
พี่โก้เดี๋ยวผม smoke เองพี่โก้เดี๋ยวผม smoke เอง
ลงมาช่วยผมรับคนหนึ่งได้ไหมผมว่า
แสดงว่าผม
ผมอยู่
กราฟผมเดี๋ยว
จะประเมิน
ผมอยู่
มาชน
ให้เลยนะ
ผมอยู่ออนไลน์
ฟังเฮ้ยฟังก่อนผมจะประเมินให้เลยว่าเราจะโดนชนจากกราฟเขียวอย่างเดียวที่เหลือว่างเลยที่เหลือไม่มีใครชนได้
สักคนดิ เออ
น้องหนึ่งในพมกมาร์ค
พี่โก้เก็บ smoke ไว้นะเดี๋ยวผมจะ smoke เติมให้เรื่อยๆ
ไป
มาร์คผมมีคนเปียสเดินออกออกไปยิงได้ปะ
ไม่ได้เพราะว่าลิควิดเขาลิควิดเขากดอยู่ไง
เออแล้วผมเล่นบนหลังคา
smoke ไว้ออนไลน์ smoke ตัวเองไว้แล้วเล่นวิว
สโมกแล้วสโมกแล้ว
ตรงนั้นต้องปล่อยลิควิดเล่นนะเราเล่นไม่ได้
เยี่ยมได้ยินแต่เสียงปืนแต่ไม่เห็นคน ตายมันตุยไปแล้วเหรอวะ
ระวังไอ้ตัวเดียวนะนะมันนอกวงอ่ะไม่รู้มันเคลื่อนไปไหนแล้ว
ตุยไปแล้วมั้ง
ก็เครื่องกระตุกแล้วครับยิงไม่ได้เลย
วงมันเดินแล้ว
ไม่เชื่อกระตุกจับเลย
อ้าวไอ้เฮียรัดกูไอ้สัตว์กูยืนขึ้นเลยเฮีย
โอ้มันมันตายวงอุ้ยเชี่ยหลัง หลังยิง แบกหน่อยฮัลโหลเอ้ยชุบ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 
แป๊บนึง
เออกูโดน
หวยเอ้ยชุบได้ก็เฮียแล้วไอ้ตัดไม่ประเมินตัวเองเลยเฮีย
อ่าเออนี่ก็รอ
วันไปไหน
ชุบเอง
ชุบชุบได้แล้วชุบได้แล้วไปชุบเลย
ชุบหน่อยผมต้องล็อกมันบ้านชุบหน่อยมันเผื่อมันมาชน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ต้องเอาเน็ตเคลียร์ตรงเอ่อ เดี๋ยวนะเคลียร์มาไม่ได้มักตะบะ
ไอ้มันมีคนเปิดไมค์ออกด้วยว่ะ
มันต้องเข้ากลางทุ่งไวกว่าเรานะ
กูได้ยินอยู่ ไอ้เหี้ยเขาไม่เข้ากันเลยเว้ยเขาตายนอกวงกันหมดเลย
มันยิงอยู่ไหนวะผมไม่เห็นตัวมันเลยวะ
เล่นได้นะตรงเนี้ย
เฮ้ย save รถไว้หน่อยนะมันซ้ายเล่นได้นะเดี๋ยวผม
ฮัลโหล ไม่ฟังฟังพี่หน่อยทุกคนเคลียร์เคลียร์ mark ส้มแล้วไปเล่น mark ส้ม
อืม ออนไลน์พยายามเคลียร์ซ้ายหน่อย
ให้ตาบาสให้ตาบาสเคลียร์
ไม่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 ผมจะบอกมันมีเนินตรงนี้มันมีเนินรับเราอยู่ตรงนี้ผมเคยเล่นตรงนี้จะมีหน้าบ้านเราเนี่ย
ตาบาสเห็นเปล่า ตาบาสตรงฟันเยอะ
ดูอยู่เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
แป๊บนึงฟังเฟียก่อนไอ้เฟี
เนี่ยเออ
มันไม่โผล่
ยตรงไหน
Earnny ตรงเนี้ยเห็นปะเห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนินผมเนี่ยที่ mark ผมเนี่ยมันเล่นได้เห็นปะมันจะเป็นเนิน slope เห็นไหม
อ่าอ่าเห็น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 
อ๋อใช่ใช่เล่นได้
ตรงนี้ตรงนี้เออใช่ใช่ใช่
เออไม่ต้องไปมาเขียวเล่นหน้าบ้านเรา
ไปไปเอิญเข้าไปก่อนก็ได้
ไม่มีรถสองคันมีรถสองคันถ้าอย่างนั้นเอารถคนอื่นไปนะผมเข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวผมโคบให้
เออ ตะบาสโคบอยู่บนหลังคาได้
รถอีกรถอีกคันไปได้ไหม
อ่าเปียก
มาร์ค
ไม่จริงๆเราเข้าพร้อมวงได้นะนี่เราไม่
ไม่
อ่า
ต้องรีบนะ
ไม่มันต้องเข้าก่อนเฟียส
ผมมาแล้ว
อ่าคุณเอารถผมไปด้วย
เผื่อ เผื่อไว้คนนึง
ผมไม่มีรถใช้แล้วนะ
แล้วกูกระโดดอะไรเนี่ยกระโดดกูไล่
เปียกออกต้องรับผมไปด้วย
สวย ไอเอิญซ้ายเต็มเลยนะซ้ายมึงเต็มเลย
ซ้ายเจ็บจะน็อก
ซ้ายขอบวงเห็น
คูเป้หัวตัว
บาส บาสไม่ต้องเข้าตามเอิญนะเป็นต้องเข้าแล้ว
โอเค น็อก
สวย
เอิญเอิญ smoke รับให้หน่อยเอิญ
เก็บเหลือตัวนึง
smoke รับ smoke รับขวาให้หน่อยเอิญ smoke รับขวาให้หน่อย
หมดหมดหมดตรงนั้นคูเป้หมดคูเป้หมด
อ่าอ่าได้ได้ สโมกผมเหลืออันเดียวนะ
ผมไหลได้ผมไหลได้
บาสไปเล่นได้นะตรงคูเป้อะ
เล่นอยู่นี่อ่าตรงเนี้ยมันมีตัวหนึ่งมั้งตรงที่ผมมาบักกี้อ่ะ
มันอยู่บนห้องน้ำ
โอ้ตะบาสต้องเอารถไปว่ะไม่เอา
ผมเนียนไปนะ
สโมกผมเหลือลูกลูก
รถไปรถเพื่อนมีตะบาส
เฟียสเฟียส
ลูกเดียว
เฟียสไม่เหลือ smoke แล้วไงพอแล้วพอแล้วไม่ต้องแล้วเป็นได้แล้วได้แล้วได้ทำเกิดเสร็จแล้ว
นั่นไงตะบาสยิงฟรีเลยเห็นเป้าซ้ายมือซ้ายมือร้อยร้อยร้อยเอสเอสเอสซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไปปิดให้
ไม่ซ้ายมือตะบาสเออนั่นแหละนั่นแหละมองนั้น
มันมีสโมกที่เต็มเลย
นั่นแหละไม่เห็น ตอนแรกมันยังไม่มีสโมก
มีมีมันมันมีอยู่แล้ว
ยิงไปเล่นไปเล่นซ้ายเลยตะบาส ไปตะบาสด้านหน้ามี
เข้าใจอยู่
ออนไลน์ออนไลน์อย่าหัวโผล่ smoke ให้
ผมปาเน็ตไปพี่รอยิงเลย
ออนไลน์ต้องพยายามเคลียร์ขวาพยายามเคลียร์ขวาก่อนไม่งั้นเราวิ่งไม่ได้มันจะเป็น
เฟียสปิดได้
เฮ้ย
จุดเดียวที่มัน
ตัวหนึ่งนะ
เนตมา
spot เรา
บาสหลบหลบหลบ เฮ้ยเอาเล็งที่ตะบานหน่อยเล็งที่ตะบานหน่อย
น็อกหนึ่ง
เฟียสตรงหน้าคุณน็อกเหลืออีกสองตัวเฟียส
ตะบานระวังเนต
โอเค เออเล่นเออเล่นเป็นเป็นคุมซ้ายให้
อืม
ผมเล่นไม่ได้แล้ว
พี่คุมขวาให้อยู่เอิญ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยตะบานหน่อยดิโฟกัสทางตะบานหน่อย
หน้าวงเราเล่นได้นะ
กูโฟกัสสองทางไม่ได้เล่นกันเองก่อนผมช่วยเฟียสอยู่งั้น
เดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเองตรงเนี้ย
เราคานเข้าพร้อมวงได้นะ ได้อยู่
ออนไลน์มีกระสุนเขียวปะ
ไม่เฟียสมันไม่ต้องช่วยช่วยตะบาส
ตรงบาสเป็นไรอ่ะ ทำไมบาสไปเล่นไกลเพื่อนนะ
มันมีอยู่สองคน
ไม่ออนละ
มันเล่นได้มันเล่นได้
อ๋ออ๋ออ๋อนะตรงเฟียส
ตะบาสคานเข้าวง ฟังพี่คานเข้าวงไปเลยปล่อยปล่อยปล่อย
เฟียสผมไม่มี smoke แล้วนะ
น้อยหนึ่ง
สวยน็อกหนึ่ง
ใช่เราไม่มีสโมองแล้ว
เออตรงนั้นแหละออนไลน์ผมยิงน็อกไปให้แล้วหนึ่งตัว
เอาของหมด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 
สวยหมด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 ไปเก็บของไปเก็บ
สวยสวย
บาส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 ดูตรงนี้ให้เฟียสหน่อยม้าเขียวอ่ะมันยิงพวกเฟียสตอนเข้าวงได้บาสต้องช่วยดู
ของ เก็บของ
แป๊บนึงขอปั๊มยาแป๊บนึงมาเกี่ยวไหนวะ
อ๋อให้ไม่เฟียสเฟียสให้ออนไลน์เล่นไปก่อนเรามีเวลาเรามีเวลา
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มาส้มมาส้ม
อ่า
ออนไลน์พยายามช่วยโฟกัสแค่นั้นพอ
เราเหมือนน่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เฟียสเฟียสไกลๆตรงนู้นมีปะตรงนู้นอะ
นั่นไงเห็นเปล่าตะบาส
เดี๋ยว
ผมมันเจ็บมากอ่ะมันจะน็อกอ่ะ
ผมต้องผมต้องฉีกปลาไปอีกเว้ยพี่
ระวังระวังซ้ายมือ
มัน smoke เหมือนกันมัน smoke เหมือนกันมันต้องเข้า
ไปไปตะบาสคานเลยไม่ต้องสนใจ
มันวัดที่ความนิ่งแล้ว
แต่เราไม่มีสโมกไง
อ่ะเดี๋ยวสโมกก่อน
เก็บของได้นะตะบาส
ผมต้องสโมกปิดหน้าเนินมันก่อนเดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ยมันขับรถมันขับรถมันไปบังเกอร์ ตะบาสเดี๋ยวเพิ่งเปิดจุดเดี๋ยวเพิ่งเปิดจุด
ตัวรถมันเจ็บหนักอ่ะเอิญตัวรถมันเจ็บมาก
ไม่
ออกซ้ายออกซ้าย
ผม ผมเล่นเอง
มันอยู่ตรง airdrop
เหลือสองคนนั่นแหละแล้วก็ตัวไกลตรง airdrop ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว
เจ็บ
น็อกน็
ไกลตัวหนึ่ง
เจ็บเนี่ยตัวนึง
อกเหลือขวาตัวเดียว
เฮ้ยตัวไกลตัวไกลเห็นเปล่า
ตัวเดียววิ่งอยู่ว่าวิ่งฟรีเอิญ
ยิง
เจ็บตาไม่เดียวเจ็บ
สวย
เออสองไก่ไปดิครับ
สวย
เฮ้ย
เย้ยิงจะตายแล้วออนไลน์ล้าไอสัตว์กระสุนกูหมดก่อน
แล้วพี่โก้เป็นอะไรตายเฮียกูงงเลย
ไอเอิญมันบอกมันจะปาควันให้ปาควันให้แล้วพี่ก็โดดพี่ก็
ไม่มันมันน็อกคนละทางกับที่ควันเลยเฮีย
ขอบคุณสิบสิบห้าดาวด้วยนะครับคุณฟลาย
ไอ้เหี้ย
โดยโดนหลังยิงน็อกไอ้เหี้ยร้องเอาควัน
ควันไม่เร็วดีกว่า
อ่า
เหี้ยจบเลยกูไม่ได้เก็บของเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเอ็ม วีพีอะเขาน้องๆ เอ็ม วี พี อะเขาน้องๆ